ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ที่ เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกครับ เจอกันกับอีกหนึ่งคลิปนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็มีภารกิจนะครับ ภารกิจ พานะครับ แม่ครูไปหาหมอนะครับ และวันนี้ก็ยังอยู่ที่ ต่างจังหวัดอยู่นะครับ มาดูคุณยายนะครับ คุณยายก็ 93 ปีแล้วนะครับ คุณยายก็ไม่สบาย นะครับ ก็ดูแลกันไปนะครับ วันนี้ก็ มาส่งกำลังใจนะทุกท่าน คือ ตอนแรกนะครับ ก็ตั้งใจไว้แล้วนะครับ ว่าจะเดินทางนะครับ เพื่อที่จะไป ให้กำลังใจนะครับ ทางลุง และก็ป้านะครับ วันนี้ทราบข่าวว่าต้องขึ้นศาลนะครับ เป็นวันที่ ศาลนะครับ อ่านคำพิพากษานะครับ ศาลอุทธรณ์นะครับ วันนี้เนาะนะครับ เกี่ยวกับคดีน้อง ชมพู่นะครับในวันนี้นะครับ ก็ในส่วนตัวแล้วนะครับ ผมเองก็ ตั้งแต่ออกมาแล้วก็ <coughs> ไม่ได้ ติดตามข่าวสารเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าตัวเองก็มีภารกิจมีงานที่ต้องทำ นะครับ แต่ก็ยังให้ กำลังใจอยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของผมก็ เคยไปนะครับ ร่วมนะครับใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเนาะนะครับ ก็ไม่ลืมนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าทางเราเองก็มีภารกิจนะครับ ไม่สามารถที่เดินทางไปได้เลยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ ทางลุงกับป้าก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ในวันนี้เนาะ นะ ใน โอกาส ที่ พอดีผ่านวันแม่มาพอดีนะก็ขออำนวยอวยพรนะครับเนื่องในวันแม่นะ คงจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ ก็ขอให้เดินหน้า กันต่อนะครับ ก็คงมีข่าวดีนั่นแหละนะครับ ก็วันนี้ ตามที่ผมได้ เข้าไปดูคลิปแล้วก็ไลฟ์สดของเพื่อนๆที่เคยอยู่ร่วมกันมานะครับ วันนี้ก็ ไปอยู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารกันหมดแล้วนะครับ ก็ยังติดตามอยู่นะครับ ยังติดตามอยู่ เนื่องจากว่าตัวเองนะครับก็ หลายอย่างนะครับต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะ หนทางของใครของใครก็ต้อง ทำมาหากินนะครับเนาะ นะครับ เพื่อดูแลครอบครัว เพื่อดูแลความเป็นอยู่ อะไรต่างๆที่เรารับผิดชอบนะครับ ก็เลย มาส่งกำลังใจในวันนี้นะครับผม และก็ ทางในรูป คดีนั้นเรา หลายคนก็ถามผมมานะครับ หลายคนถามนะครับ โดยเฉพาะ พรรคพวกที่ไม่ได้อยู่ใน บรรยากาศที่เราไปคลุกคลีนะครับ ผมก็เรียน ตลอดนะตอบตลอดนะครับว่า ตามที่ ผมไปใช้ชีวิตที่นู่น นะครับ ไปทำช่องที่นู่น นะครับ ในส่วน ความเป็นส่วนตัวและก็ความ เขาเรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็น ส่วนตัว นะเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วก็เรื่องคดีเราก็ไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ เราไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับจาก FC ทั่วโลกนะครับเป็นอย่างดีนะครับก็ขอบคุณ FC นะครับ ถ้าไม่มี FC นะครับ ก็คงไม่มีช่องในวันนี้นะครับก็ยังขอ ส่งกำลังใจนะครับ ทุกท่านที่ยังติดตามนะครับก็ให้กำลังใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง FC นะครับ มันก็มีทั้ง เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะครับก็ ให้กำลังใจนะครับ นะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันเกิดขึ้นนะครับ เขาเรียกว่า คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ ถ้าเราบริสุทธิ์นะครับ ฟ้าดินนะครับเห็นนะครับ ก็คง ไม่มีอะไรมาก้ำกายได้นะครับอันนี้มันเป็น วัฏจักรเป็น เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่ ฟ้า ได้กำหนดไว้แล้วนะฟ้ามีตานะครับผมก็ขอให้ ถ้าทำดี ก็คงไม่มีใคร นะครับ มาตัดสินให้เรา ผิดหรอกนะครับถ้าเราทำดีนะครับก็คง รอดปลอดภัยนะครับผม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า FC ที่ยังติดตามอยู่นะครับก็คงรอลุ้นกันนะครับวันนี้เนาะ ทราบว่าวันนี้ก็เป็นวัน ตัดสินนะครับ ตามที่ไปดูในคลิปในอะไรแล้วก็ต่างคนต่างความคิดเห็นนะครับ ทนายก็ออกมาวิเคราะห์ต่างๆนานานะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ทางศาลอุทธรณ์มุกดาหารจะได้ประกาศ นะครับ เกี่ยวกับคดีเรื่องนี้ตัดสินนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ในส่วนตัวผมแล้วนะครับก็ยังยืนหยัดเหมือนเดิมนะครับเนาะตั้งแต่ได้ไปทำช่องมานี่ก็มันก็เป็นบุญคุณนะครับเป็นบุญคุณ เราได้ไปกินได้ไปอยู่อาศัยอยู่ที่นู่นนะครับบุญคุณมันก็ต้องจำไว้นะครับ สิ่งที่ดีๆ เราก็ต้องเก็บไว้นะครับ โอเคนะครับ ทุกท่านก็ให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจนะครับใจนะโอ้ยอยากไปครับ <laughs> อยากไปมากเลย แต่ว่าทางนี้ก็คนป่วยนะครับ คุณยายก็เมื่อคืนนี้ก็บีบทั้งบีบทั้งนั่นกันนะครับ ส่วนแม่ครูก็ไม่สบายนี่นัดแล้วครับ นี่จะไปหาหมอที่ขอนแก่นแล้วนะครับเตรียมเดินทางแล้วนะครับ คือต้องไปอยู่ขอนแก่นนี่ต้องไปตั้งแต่วันนี้นะครับ เดินทางวันนี้ แล้วก็นอนคืนหนึ่งที่ขอนแก่นนะครับ ต้องมีการเตรียมตัวไปจองคิวนะครับ คือเดินทางจากนี้ไปขอนแก่นก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะไปหาที่พักแล้วก็ไปยื่นใบนัดนะครับ เพื่อที่จะได้คิวเร็วนะครับ ครับผมก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็ขอให้ลุงกับป้านะครับ วันนี้ก็ขอให้พ้นนะครับจากเรื่องร้ายๆนะครับ ขอให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี โดยเร็ววันนะครับ เพื่อที่จะมานะครับพัฒนานะครับกันต่อไปนะครับก็ส่งกำลังใจไปครับ กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆนะที่เคยอยู่ร่วมกันมานะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับยอดวิวเยอะๆนะครับนะครับ สู้ๆกันไปครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ